สวัสดีค่ะ ท่านที่ชอบการจัดดอกไม้ วันนี้นะคะดิฉันจะพาทุกคนจัดดอกไม้ในรูปทรง topiary นะคะ การจัดดอกไม้รูปทรง topiary คือการจัดดอกไม้แบบไหน คือการจัดดอกไม้ที่เลียนแบบ ดอกไม้พุ่มชนิดหนึ่งนะคะที่มันเป็นลำต้นขึ้นมานะคะ แล้วก็ตัดเป็นพุ่มๆข้างบน ซึ่งนั่นก็เป็นไอเดียของการจัดดอกไม้ในวันนี้นะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ อันดับแรกก็คือฟลอราโฟม ฟลอราโฟมเราจะตัดเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็บรรจุในภาชนะ ซึ่งเราใช้ภาชนะเป็นทรงแจกันทรงเตี้ยนะคะ แล้วฟลอราโฟมก้อนที่2นะคะ เราก็หั่นเป็นรูปทรงกลมแบบนี้นะคะ วัสดุอุปกรณ์ต่อมาก็จะเป็นกิ่งไม้นะคะ ก็มัดรวมกันด้วยลวดสีนะคะ ดอกกุหลาบ ดอกมัม ใบไม้ ก็จะใช้เป็นใบพุดนะคะ แล้วก็ ส่วนของใบเตย เรามาถึงขั้นตอนของการปฏิบัติดีกว่านะคะ อันดับแรกนะปักกิ่งไม้นะคะ ลงไป ในฟลอราโฟม แล้วจากนั้นก็ปักลูกกลมๆอันที่2ลงไปข้างบน เราก็จะเริ่มด้วยการปักดอกกุหลาบลงไปนะคะ ให้สั้น แล้วจากนั้นเราก็จะ ปักลงไปนะคะ พยายามกระจายให้ทั่วนะคะ นี้เราก็มาดูด้านนี้นะคะ ด้านนี้ยังไม่มีดอกกุหลาบนะคะ เราก็ปักลงไปนะคะ มาลักษณะนี้นะคะ ปักดอกมัมแซมลงไปนะคะ มัมแซมอยู่นะคะ ปักดอกก็จะเพิ่มสแตติสเข้าไปเล็กน้อยนะคะ แซมบนก็เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ดับลงไปเลยนะคะ เอียงซ้ายก็ ปักใบพุดลงไปนะคะ เมื่อเราจัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ รูปทรงของ ดอกไม้ของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเพื่อให้ น่ารักกรุบกริบมากขึ้นนะคะ เราก็จะใช้ริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นสวยๆผูกนะคะ ก็จะออกมาเป็น แบบนี้นะคะ สวยงามเก๋ไก๋ไปอีกแบบ และนี่ก็คือการจัดดอกไม้รูปทรง topiary นะคะ เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ แล้วก็จัดในงานเป็นงานอดิเรกนะคะ ว่างๆ แล้วก็จัดประดับที่บ้านนะคะ สำหรับวันนี้ ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ